สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในการพระราชพิธีฉัตรมงคลณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารส่งจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบแล้วทรงพระดำเนินไปที่หน้าพระแท่นนภปดลมหาเศวตฉัตรทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุรพการีซึ่งประดิษฐานเหนือพระราชบัลลังก์ภายใต้นภปดลมหาเศวตฉัตรพระสงฆ์ยี่สิบห้ารูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วเจ้าพนักงานนิมนต์พระธรรมกิติวงศ์วัดราชโอรสารามขึ้นนั่งยังธรรมาสน์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมเสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนภปดลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิทรงธรรมพระธรรมกิติวงศ์ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้วทรงประเคนเครื่องไทยธรรมกันเทศทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์พระบรมอัฐิ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก เสร็จแล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงกราบพระพุทธรูปที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิที่หน้าพระแท่นนภปดลมหาเศวตฉัตรแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ การบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีฉัตรมงคลจัดขึ้นเพื่อทรงพระราชอุทิศถวายแด่สมเด็จพระมหาบุรพกษัตริยาธิราชเจ้าในรัชกาลก่อนๆเพื่อให้เกิดพลานิสงส์และเกิดความเป็นสิริมงคลแก่สิริราชสมบัติ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ท่านผู้หญิงนราวดีชัยเฉนียนประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานำผู้มีอุปการะคุณต่อมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ในโอกาสนี้พระราชทานเข็มอักษรพระนามาภิไธยสอทอโล่และของที่ระลึกแก่ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สำหรับกองทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดามีรายได้จากเงินบริจาคและจากการจัดพิมพ์พระราชนิพนธ์ในมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆออกจำหน่ายรวม ห้าสิบ เรื่องรวมทั้งจากการจำหน่ายหนังสืออื่นๆที่มูลนิธิจัดทำเช่นนามานุกรมวรรณคดีไทยเป็นต้น ต่อจากนั้นเสด็จลงณห้องประชุมอาคารชัยพัฒนาทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสำเร็จการศึกษาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาจารึกภาษาตะวันออกจากบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศิลปากร มูลนิธิให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนและนักศึกษาทุกระดับตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาถึงระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศโดยได้เริ่มให้ทุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งได้ให้ทุนการศึกษาไปแล้วกว่า สองหมื่น ทุนเป็นเงิน สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์สุปรีดาควรเดชคุปกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์ประธานกรรมการมูลนิธิธารน้ำใจพร้อมด้วยคณะนำผู้บริหารและนักเรียนจากสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ในโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคมด้วยการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นรับพระราชทานรางวัลเกียรติคุณดังกล่าว นายเริงศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราข้าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโครงการเดินวิ่งปั่นแด่พ่อหลวงปวงชนชาวไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในโอกาสนี้ผู้แทนชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาด้วย นายพรชัยจุฑามาศรองผู้อำนวยการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริในโครงการรวมใจพักปลูกมเหศักดิ์ศักดิ์สยามินถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายมนูญมุกประดิษฐ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาดังนี้ นายนิยมนิยมานุสรณ์พร้อมด้วยคณะจากมูลนิธิโยธาธิการเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายเทวินวงศ์วานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายมณผลผู้สมบุญรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนำนายเวรชัยคุณาวิชยานนท์ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายชุดโต๊ะเก้าอี้นักเรียนจำนวนสองร้อยชุดเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนต่างๆตามพระราชอัธยาศัย แพทย์หญิงกรรณิกาตันประเสริฐกรรมการผู้ช่วยเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสและผู้อำนวยการโรงเรียนพระดาบสนำนายพรชัยมงคลวนิชอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามพร้อมด้วยคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ของมหาวิทยาลัยและเงินสมทบของบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อสมทบทุนมูลนิธิพระดาบส นายสุมิตรเพชราภิรัตน์นายกสมาคมศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์พร้อมด้วยคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันกอล์ฟประจำปีครั้งที่เก้าเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พันตำรวจเอกพลวุฒิวิเศษสงวนปฏิบัติงานแทนประธานคณะกรรมการจัดงานวันพ่อแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นำนางประณีตคล้ายวงประธานฝ่ายมอบทุนการศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และคณะกรรมการจัดงานวันพ่อแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานดังกล่าวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นายสมชายพิสิทธิ์กุลสุนทรเลขาธิการมูลนิธิเพื่อกองทุนโครงการเกษตรอาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากดอกผลของมูลนิธิเพื่อกองทุนโครงการเกษตรอาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกพด นางศรีนวลเสริมสุขสกุลชัยนายกสโมสรไลออนส์พระนั่งเกล้ากรุงเทพพร้อมด้วยคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ภิกษุณีฝ่ายมหายานอัมพิกาอคชินยานประธานกรรมการมูลนิธิมหาปรัชญาปรมิตาพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระไตรปิฎกฉบับหลงจ้างภาษาจีนฉบับจักรพรรดิเฉียนหลงจำนวน แปดสิบสี่ ชุดเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย ศาสตราจารย์สุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแผ่นศิลาฤกษ์เพื่อทรงพระสุรายและทรงเจิมสำหรับนำไปประกอบพิธีก่อสร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นายรุ่งโรจน์เจริญธัญรักษ์นายกสโมสรไลออนส์ขอนแก่นนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินดังนี้ คณะกรรมการสโมสรไลออนส์ขอนแก่นสมาชิกชมรมผู้เลี้ยงสุนัขจังหวัดขอนแก่นคณะกรรมการและสมาชิกมูลนิธิสูงเนินสงเคราะห์สว่างแสงธรรมธรรมสถานจังหวัดนครราชสีมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการประกวดสุนัขนานาพันธุ์สุนัขอารักขาและลีลาศผู้สูงอายุเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะผู้บริหารคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นชมรม ห้าสิบเก้า ไบกรุงเทพมหานครรถมอเตอร์ไซค์สมาชิกชมรมกลุ่มมอลาบอำเภอปากช่องสมาชิกชมรมผู้เลี้ยงสุนัขจังหวัดขอนแก่นสมาชิกชมรมครูผู้สอนและผู้ฝึกสอนกีฬาลีลาศจังหวัดขอนแก่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานดังกล่าวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์